ลัคนาราศีกรกฎทิศมงคลเสริมดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับแบ่งเป็น 3 เรื่องครับส่งเสริมเรื่องของการงานการเงินโชคลาภนะครับทิศแรกส่งเสริมเรื่องของการงานนะครับความโชคดีความมีคนอุปถัมภ์แล้วก็คนสำราญงานสำเร็จอันดับที่1ครับทิศเหนือครับทิศเหนือช่วงนี้ดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดนะครับฉะนั้นงานดีที่สุดนะครับอันดับ2ทิศใต้ครับช่วงนี้ดาวพระพุธนะครับช่วงนี้ย้ายมาแล้วเป็นเทวีโชคด้วยนะครับงานก็จะเจรจาค้าคล่องคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือครับ ทิศนำพาซึ่ง ความโชคดีแล้วก็มีกำไรนะของการเงินดีมากๆครับอันดับที่1เลยนะครับ ทิศตะวันตกครับช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีดาวบุญใหญ่ยังอยู่ที่เรือนโชคลาภครับฉะนั้นการเงินดีมากๆครับทิศตะวันตก แล้วก็โดยมีดาวเสริมนะทิศ สามารถส่งเสริมได้คือครึ่งเดือนแรกก็คือทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือครับดาวอาทิตย์นะครับครึ่งเดือนแรกเป็นจุลจักรช่วงนี้ มีโชคมีลาภการเงินด้วยนะครับครึ่งเดือนหลังก็คือทิศตะวันออกครับดาวพระจันทร์นะครับนำพาซึ่งรายได้หลายทางด้วยนะครับ แล้วก็ทิศนำพาซึ่งความโชคดีมีโชคลาภแล้วก็สายเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลก็ฟังทางนี้นะครับทิศดีที่สุด มีโชคมีลาภก็คือทิศเหนือครับจากดาวพระศุกร์ช่วงนี้มหาอุดครับมีโชคลาภการเงินเงินก้อนครับดาวเสริมทิศเสริมก็คือทิศตะวันตกครับดาวพฤหัสบดีช่วงนี้ยังให้ผลเรื่องของโชคลาภให้กับคุณนะครับวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ได้หลากหลายทางแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์อาชีพและโอกาสนะครับท่านทำแล้วก็ส่งเสริมชะตาการงานการเงินแล้วก็มีโชคลาภเป็นของท่านครับ ลัคนาราศีสิงห์ทิศมงคลเสริมดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับดู3เรื่องครับเสริมเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ โชคลาภครับทิศแรกครับส่งเสริมเรื่องของการงานครับคนสำราญงานสำเร็จงานราบรื่นครับอันดับที่1เลยนะครับ ทิศเหนือครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดครับอยู่ที่ตำแหน่งเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานฉะนั้นงานดีที่สุดนะทิศเหนือ ดาวเสริมหรือว่าทิศเสริมก็คือทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ครับก็คือดาวพระพุธนะครับดาวอังคารนะครับช่วงนี้อยู่ที่เรือนลาภะงานดีมีลาภลอยด้วยนะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ต่อแก้ไขทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับต่อมาครับ ทิศที่ส่งเสริมเรื่องของการเงินนะครับการเงินอันนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับ มาจากดาวพระพุธนะครับทิศที่ดีมากๆก็คือทิศใต้ครับมีการเงินรายได้หลายทางด้วยนะครับรายได้โชคลาภการเงินก็มีนะครับอันดับที่2ทิศตะวันตกครับจากดาวพฤหัสบดีนะครับช่วงนี้ยังเป็นจุลจักรอยู่ที่เรือนการงานครับงานดีและได้หลายทางด้วยนะการเงินดีครับแล้วก็ดาวเสริมหรือว่าทิศเสริมทำได้ดาวพระจันทร์ครับ ช่วงครึ่งหลังกระตุ้นทรัพย์การเงินดีมากๆก็คือทิศตะวันออกครับ แล้วก็ทิศที่3ทิศนำพาซึ่งโชคลาภนะครับสายเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลฟังทางนี้นะครับอันดับที่1เลยทิศส่งเสริมโชคลาภที่ดีที่สุด ก็คือทิศใต้ครับทิศใต้ช่วงนี้ดาวพระพุธเป็นจุลจักรเทวีโชคครับโชคแบบเศรษฐีนีกันเลยทีเดียวนะครับทิศใต้นะครับอันดับที่2กระตุ้นทรัพย์โชคลาภครับก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับดาวอังคารนะครับช่วงนี้มีโชคมีลาภกันเลยนะครับวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ตามโอกาสและอาชีพของท่านนะครับส่งเสริมความเป็นสิริมงคลทั้งการงานการเงินและก็โชคลาภครับ ลัคนาราศีกันย์ทิศมงคล ประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2568 ครับส่งเสริมชะตาท่านนะครับมี 3 เรื่องครับส่งเสริมการงานการเงินแล้วก็โชคลาภครับที่แรกส่งเสริมเรื่องของการงานก่อนนะครับงานดีมีลาภผลแล้วก็คนสำราญงานสำเร็จอันดับที่ 1 เลยนะครับทิศเหนือครับมาจากดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้มหาอุดครับฉะนั้นการงานดีที่สุดดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดีเด่นที่สุดนะครับความก้าวหน้ามีแน่นอนนะครับ เจรจาค้าขายดีมากๆครับแล้วก็ทิศเสริมนะครึ่งเดือนแรกก็คือทิศตะวันออกครับช่วงนี้ดาว พระจันทร์เนี่ยก็คือทิศตะวันออกนะหรือว่าเจรจาค้าคล่องแล้วก็ค้าขายดีมีกำไรนะครับแล้วก็ทิศเสริมอันดับที่2นะก็คือดาวพระพุธก็คือทิศใต้ครับทิศใต้นำพาซึ่งคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือการงานทุกเรื่องครับ แล้วก็ทิศนำพาซึ่งความสำเร็จทางด้านการเงินรายได้หลายทางเจรจาดีด้วยนะครับการเงินดีมากๆอันดับที่1ก็ยังเป็นทิศเหนือครับดาวพระศุกร์มหาอุดนะครับการเงินดีครับช่วงนี้อันดับที่2มาจากทิศใต้ครับจากดาวพระพุธนะครับช่วงนี้เทวีโชคจุลจักรนะครับ โยการเงินดีมากๆและหลายๆทางแล้วก็เรียกว่ามีโชคลาภการเงินด้วยนะครับเรื่องที่3ครับเรื่องของการมีโชคลาภลอยหรือว่าสายเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภนะครับอันดับที่1ครับ ในต้องบอกว่าชัดเจนก็คือทิศตะวันออกครับนำพาซึ่งโชคลาภนะครับดาวพระจันทร์ครับแล้วก็อันดับที่2ก็คือทิศตะวันตกครับมาจากดาวบุญใหญ่พระสบดีครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้มีโชคมีลาภนะครับ วิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์แล้วก็อาชีพโอกาสของท่านนะครับท่านก็จะมีดวงชะตาที่ดีนะทั้งการงานการเงินแล้วก็โชคลาภครับ